สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ 12 นักษัตรนะคะ ในสถานการณ์ดวงทั่วไปนะคะ 12 นักษัตรก็คือปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลเนี่ยนะคะ สำหรับในที่นี้เราจะมาดูนักษัตรปีมะโรงนะคะ ปีมะโรงหรือปีงูใหญ่เนี่ยนะจะเป็นเทวดาผู้ชายนะคะ เป็นธาตุทองนะคะ นะหรือเราเรียกกันหรือเราพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านธรรมดาธรรมดานะก็คือเป็นเทวดาผู้ชายมาเกิดอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนโบราณหรือ คนเฒ่าคนแก่ชอบพูดกันอย่างนั้นนะ เป็นธาตุทองนะคะ การทำนายนี่นะ เราจะใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการทำนายนะคะโดยใช้ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนาย นะการทำนายทุกครั้งนะเราจะมีไพ่ของครูบาอาจารย์อยู่เหนือทุกนักษัตรนะก็คือ ท้าวมหาพรหมกับพญาพิเภกนะคะซึ่งเป็นไพ่ครูบาอาจารย์นะคะ สำหรับท่านสมาชิกใหม่หรือท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนยังไม่ได้ไปเช็คเกี่ยวกับคลิปพิเศษนะคะที่ทำไว้ให้กับท่านนะคะเกี่ยวกับการเสี่ยงทายต่างๆหรือวิธีการแก้กรรมด้วยตัวเองต่างๆไปดูได้หรือการสอนต่างๆมีในลิงก์ข้างล่างเนี่ยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เราจะมาดูดวงของนักษัตรปีมะโรงหรือปีงูใหญ่หรือเทวดาเนี่ยนะผู้ชายเนี่ยนะธาตุทอง นะช่วงนี้รู้สึกว่าเจ้าชะตาเนี่ยไม่ไว้ใจคนง่ายๆนะเป็นคนที่หวาดระแวงไปสมด จะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังไม่ไว้ใจเลยบอกตรงอ่ะจะทำอะไรฉันไม่ไว้ใจเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เดี๋ยวเราจะมองภาพรวมก่อนนะคะเราจะมาแยกงานเงินความรักสุขภาพ ให้กับท่านนะคะ การเงินวุ่นวายสับสนบางทีทะเลาะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเงินเงินทองทอง นะคะเรื่องผลประโยชน์นะคะต่างๆนะคะแต่มันดีหน่อยที่อยู่อาศัยดีเจ้าที่เจ้าทางดีนะ อาจจะ เป็นแหล่งทำมาหากินได้ดีมากๆเลยสำหรับคนที่จะค้าขาย นะหรืออยู่กันแบบมีความสุขในครอบครัวนะบุตรหลานก็ดี นะคะ แต่จะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะชาวมะโรงในช่วงนี้ปัญหาหนักด้วย ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักนี่มาอยู่799จะมาแยกให้นะเพราะว่าทำให้ต่างหากแล้วนะคะเกี่ยวกับความรัก ของ12นักษัตรก็ไปดูเองนะคะหรือไม่รู้ก็ถามมานะคะสำหรับท่านสมาชิกใหม่ความร้อนความรักเนี่ยนะวุ่นวายใจร้อนคนรักนี่วู่วามไม่ไว้ใจหรือระแวงหรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน นะคะมีความรักที่หลบๆซ่อนๆปิดบังคนอยู่นะ ถ้าจะว่าไปแล้วชาวมะโรงจริงๆแล้วนะ เป็นในลักษณะที่แบบ เหมือนกับจิตใจตัวเองมันมาแบบเขาเรียกว่ามารผจญจิตใจตัวเองน่ะนะมีปัญหาอะไรขึ้นมาไม่อะฉันอยากจบฉันอยากเลิกฉันอยากหยุดไม่เอาแล้วอะไรก็ไม่เอาทั้งอย่างไม่เอาไม่ยุ่งไม่วุ่นวาย อย่าท้อถอยนะคะมันจะมีสิ่งดีๆรอข้างหน้าคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเคร่งเครียดมันจะบั่นทอนถึงสุขภาพนะโดยเฉพาะบางท่านที่มีความเครียดมากในเรื่องของปัญหาความรักที่มันเนี่ยเดี๋ยวเราจะขยายต่อไปนะงานของคุณก็ดีอยู่นะ งานคนที่หางานใหม่ก็มีโอกาสได้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าในสังคมอาจจะมองคุณว่าเป็นในลักษณะของครอบครัวมีปัญหาเรื่อง มือที่3หรือมีปัญหาเรื่อง อาจจะมีปัญหาเรื่องฟ้องร้องหรืออะไรกันเป็นคดีเกี่ยวกับ แก้ไขปัญหาต่างๆกันอยู่นะ อย่างไรก็ตามนะโชคจะเข้ามาหาคุณนะถึงแม้ว่าคุณจะมีแบบนี้ทุกขลาภก็ว่าได้ แบบไม่คาดคิดเลยนะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดคุณจะประสบความสำเร็จทางด้านโดยเฉพาะหลักทรัพย์การเงินที่ทางหรืออะไรก็ตามผลประโยชน์ต่างๆที่คุณจะได้รับมาในแบบคุณไม่คาดคิดเลยนะหรือการเสี่ยงดวงแบบฟุกๆกันคุณมีโอกาสได้โชคนะคะสำหรับชาวมะโรงในช่วงนี้ เราจะมาทำนายช่วงที่คุณเปิดดูในไปเรื่อยๆจนถึงประมาณสิงหาคมนะคะ สิงหาคมเราจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการดูดวงแบบ12นักษัตรเนี่ยนะ มาดูการงานนะการงานรู้สึกว่างานจะไปได้ดีอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องเอกสารอะไรก็ตาม หรือเป็นเรื่องที่จะมาจัดการความถูกต้องในเรื่องเอกสารคุณเป็นคนทำงานด้วยความเที่ยงตรง นะคะ การงานรู้สึกมันผ่อนคลายลงบ้างเป้าหมายที่คุณตั้งไว้คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่นะ หรือแม้กระทั่งคนที่ไปสอบหรือไปหางานคุณมีโอกาสจะได้คุณเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของงานของคุณอย่างมากๆนะ เชี่ยวชาญพิเศษแล้วก็เป็นลักษณะของมีความถนัด ในสิ่งที่คุณรับผิดชอบนะ แม้กระทั่งการค้าหรือว่ากิจการส่วนตัว แม้กระทั่ง ธุรกิจการงานก็ตามนะ ที่คุณตั้งวางแผนไว้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนอย่างได้เงินอย่างที่คุณไม่คาดคิดหรือสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณระแวงเกินไปเนี่ยแหละทำให้คุณเกิดความมันจะได้ไหมมันจะจบประสบความฉันจะเลิกกิจการแล้วฉันจะถอยละไม่เอาไม่ไหวนี่แหละมันเป็นสิ่งที่มารบกวนจิตใจของคุณ นะคะ แล้วยิ่งมีปัญหาความรักอีกในบางท่านนะก็ยิ่งทำให้ตัวเองหดหู่หมดกำลังใจคุณอย่าท้อถอยในต่อไปคุณจะประสบความสำเร็จอยู่นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการงานแบบที่คุณไม่คาดคิดเลยนะคะบอกได้เลยนะคะสำหรับดวงชะตาช่วงนี้ นะคะถึงแม้ว่านะ จะมีปัญหาอยู่บ้างให้คุณจัดการนะแต่คุณก็นะ จัดการไปต่อไปคุณก็จะมีความสุขนะคะสำหรับความสุขที่คุณได้รับก็คืออาจจะบุตรหลานบริวารยังให้ความร่วมมือยังเป็นอะไรที่ดีๆอยู่ทำให้คุณพอจะมีความสุขขึ้นมาบ้าง นะคะก็คือไม่ได้สร้างปัญหามากนักนะคะในการที่จะ จัดการเกี่ยวกับบุตรบริวารเนี่ยนะมันรู้สึกปัญหาน้อย นะคะทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของ การเงินแม้จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างหรือปัญหาการเงินติดติดขัดขัด ได้มามันก็ไป บางทียังไม่ทันได้วางแผนจะจัดการอะไรเลยมันก็ไปแล้วเงินน่ะ นะมันมีสิ่งที่ต้องจัดการหลายๆอย่างนะบางทีบริหารการเงินไม่ลง นะ บางทีเกิดปัญหาทะเลาะกันนะหรือการทวงหรือว่าการโต้แย้งกันเรื่องเงินเงินทองทอง นะระแวงไม่รู้ว่าจะหาเงินมาจากไหน แต่เงินที่คุณตั้งใจมีโอกาสได้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะโชคลาภของคุณเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับชาวมะโรงนะท้าวทัตตรสนะ เนี่ยยืนอยู่บนหีบเงินหีบทองเป็นเท้า เป็นเทพที่เขาเรียกว่า เหล่าคนธรรพ์น่ะที่ให้ความสุขกับคุณน่ะประมาณนั้นนะคะ นะเดี๋ยวรายละเอียดมันเยอะนะคะท้าวทัตตรสแต่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีโชคลาภจะเข้ามาแบบฟุกๆทุกเรื่องประสบความสำเร็จนะคะ การเงินที่รอมีโอกาสได้ถึงแม้ว่าจะมีความกังวลใจหลายๆอย่างบางทีทำให้คุณคิดว่าไม่เอาแล้วเงินที่รอคอยไม่เอาแล้วเงินที่ทวงหรือมีปัญหาต่างๆนะ คุณท้อถอยเพราะนั้นอย่าท้อถอยมันมารบกวนจิตใจของคุณตรงนี้คุณต้องกระจัดมันออกไปทำอะไรก็ตามขอให้มีสตินะคะ แม้กระทั่งเรื่องมรดกก็ตามนะคุณก็มีโอกาสจะได้นะคะหรือเงินที่ได้มาจากมรดก นะหรือทรัพย์ นะหรือทรัพย์ในดินสินในน้ำเนี่ยคุณมีโอกาสได้ นะโอกาสได้อย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวล นะคะ นะแล้วก็โชคแบบฟุกๆแบบที่คุณไม่คาดคิดคุณมีโอกาสได้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แล้วแต่บุญของแต่ละคนด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ ถ้ารู้ว่าโชคเรามาเข้ามาแล้วก็พยายามทำบุญ เยอะๆอุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรขอโชคขอลาภโดยเฉพาะที่ทางเนี่ยนะดีมากๆนะ ประกอบการค้าหรือลงทุนอะไรก็ประสบความสำเร็จเนี่ยนะ นะ แต่สิ่งที่มีปัญหาสำหรับชาวมะโรงเยอะหน่อยก็คือมองไปในด้านความรักมากกว่า ครอบครัว ระแวงคนรักก็วู่วามใจร้อนไม่เข้าใจไม่มีเหตุไม่มีผล ตัวคุณเองก็ไม่อยากฟัง ไม่ไว้ใจ นะ สิ่งที่มันเกิดก็คือความรักที่ปิดบังซ่อนเร้น ความรักที่ไม่เปิดเผยหรือมีความลับๆล่อๆคนมันวุ่นวายนะหรือเป็นปัญหารักต่างวัยเข้ามานะคะ ของชาวมะโรงนะแต่ว่าไปดูรายละเอียดของความรักอีกทีนะจะไม่ขยายความ นะคะความรักใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งคิดเลย เข้ามาก็ยังไม่ใช่นะถึงจะเข้ามานะแต่เขาก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะชอบเขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะหน่อยนะ เข้ามาแต่ก็ยังไม่ใช่นะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของต่างวัยเข้ามาก็ มันเป็นช่วงของการดูนะ ถ้าพัฒนาหรือคบกันไปนานๆก็มีโอกาสจะพัฒนาดีขึ้นอยู่นะคะ มันทำให้จิตใจห่อเหี่ยว นะคะ พอให้คุณมีความรู้สึกขึ้นดีขึ้นมาบ้างในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแต่ก็ยังระแวงไม่ไว้ใจกันอยู่ดี นะคะ ความรักของคน ของชาวมะโรงเนี่ยนะมันจะเป็นลักษณะของ ถูกมองเป็นในมีความรักที่ผิดอ่ะหรือคนอาจจะรู้ว่าเรื่องของคุณเกี่ยวกับไปเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดหรือมีปัญหาเกี่ยวกับ เป็นเรื่องราวที่ต้องฟ้องเป็นการฟ้องเกี่ยวกับใบหย่าหรือทำอะไรต่างๆให้มันถูกต้องในเรื่องของความรักเกี่ยวกับการ จัดการดูแลความรับผิดชอบอะไรประมาณนี้นะคะ ใจคุณเนี่ยไม่อยากจะนั่นแล้วอยากจะจบอยากจะเลิกอยากจะปลีกวิเวกอยากจะนะไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวอีกแล้วเนี่ยประมาณนี้ทำให้คุณหดหู่หมดกำลังใจเพราะฉะนั้นอย่าท้อถอยนะมันเป็นแค่ช่วงนี้นะคะ มันทำบุญนะทานศีลภาวนานะคะทำไปเถอะทำแล้วตัวเองได้นะคะแล้วตัวเองจะมีความสุขนะคะแผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยในเรื่องของความรักนะ แล้วคุณก็จะพบความสุขนะมันถึงแม้ว่าจะช้าหน่อยแต่ประสบ นะแต่เกิดขึ้นจริงนะบอกได้เลยการทำบุญเนี่ยนะ ทีนี้เราดูปัญหาสุขภาพอย่างที่บอกก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ยังไม่ร้ายแรงนะมันเกิดจากความเครียดคิดมากปัญหาความเครียดลงกระเพาะนะกินข้าวไม่ตรงเวลาลำไส้พวกนี้หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เพราะนั้นอย่าไปคิดมากนะคะมันก็มีโอกาสดี ขึ้นอยู่ไอ้ความอดทนของคุณเนี่ยบางทีเก็บนะป่วยไม่ยอมกินยาป่วยก็ไม่ยอมป่วย นะจะไม่ให้มันหายเองมันไม่หายเองนะคะต้องดูแลตัวเองนะคะ นะบางคนคิดมากเรื่องหน้าที่การงานได้นะคะมีโอกาสหางานได้ แล้วงานที่คุณถนัดด้วยนะคะสำหรับคนหางานใหม่ เนี่ยนะ แล้วก็ คุณจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นในลักษณะของ หัวหน้างานอะประมาณที่แบบว่า คุณจะต้องรับผิดชอบนะไม่มีคุณนะงานก็ไม่ work อะนะ ประมาณนั้นนะเรื่องงานนะเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลอะไรๆนะคะหลายๆอย่างที่คุณกังวลมากเพราะเจ้าชะตาเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีความสุขระแวงไปสมดแม้กระทั่งความรักนะจะเข้ามาก็ นะ จะเอาไงดีจะอยู่คนเดียวหรือจะคบเขาดีไหมอะไรประมาณนี้ จะจบจะเลิกจะหยุด จะหย่าดีไหม ประมาณนั้นคิดเรื่อยเปื่อย เพราะนั้นอย่าไปคิดอย่าไปกังวลมากนักนะทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นอยู่นะเพราะไพ่สรุปมันออกมาดีอยู่นะคะคุณมีโอกาสจะได้แม้กระทั่งเรื่องเงินเงินมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเงินเงินหรือตกลงกันไม่ได้หรือวุ่นวายเกี่ยวกับการจัดการเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ บางทีก็ทำให้คุณโมโหอยู่นะ โมโหอยู่ไม่น้อยเลยอะนะวุ่นเหลือเกินดีพานทะเลาะ แต่มีโอกาสจะได้นะคะได้จากอย่างที่บอกอ่ะอาจจะได้แบบฟุกโชคลาภก็เข้านะ การเงินที่อยากได้มรดกหรือได้แบบจากทรัพย์ของคุณเนี่ย นะ ก็มีโอกาสได้เนี่ยเห็นไหมถ้าตลดที่ได้มาเนี่ยเห็นไหมเป็นไพ่ที่ดี นะ แม้กระทั่งโชคที่คุณไม่คาดคิด การเงินที่คุณไม่คาดคิดการงานที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ งานที่มีปัญหาน่ะไม่คิดว่ามันจะผ่านพ้นไปได้มันก็ผ่านไปได้ นะความรักน่ะ มีอย่างเดียวก็คือความรัก นะแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะลงเอยได้มันก็จะลงเอยด้วยดีไม่ว่ามันจะลงเอยแบบไหนก็ตามนะคะ นะเนี่ย แล้วคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีฐานะนะคะสำหรับความรักของคนโสด อยู่ที่การพัฒนาอย่างที่บอกเอาไปดูรายละเอียดกันแล้วกันเดี๋ยวพูดไปก็จะวนมาอีกอะนะ พยายามมีสตินะคะอย่าคิดมาก บางท่านนะหนีอยากจะออกบวช อยากจะปลีกวิเวก ไม่เอาแล้วไม่ทำอะไรทั้งสิ้นแล้วรู้สึกปลงอะ อะไรหลายอย่างมันก็ไม่ได้ดั่งใจ คือเราคิดวิตกกังวลไปมากนะ แต่จริงๆแล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการอยู่นะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะมันเป็นช่วงหนึ่ง นะคะ จริงๆแล้วถ้าจะมองไปแล้วมันจะมีปัญหาหนักก็คือเรื่องความรักหน่อยอย่างที่ว่านะทุกรูปแบบแบบปัญหาของความรัก ที่เกิดขึ้นกับชาวมะโรง ถึงแม้ว่าการงานน่ะที่คุณกังวลตัวคุณกังวลหลายๆเรื่องอ่ะแต่ว่าจริงๆ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยุ่งยากอย่างที่คุณกังวลเลยนะคะ มันผ่อนคลายนะคะอย่าไปคิดมากงานก็โอเคหาได้แล้วก็จะผ่อนคลาย นะไปในทิศทางที่ดีตามที่คุณตั้งใจ วางแผนอะไรไว้ประสบความลงทุนก็มีโอกาสได้อยู่นะคะช่วงนี้ ประสบความสำเร็จนะสถานที่การค้าก็ดี การเงินก็จะเข้าถึงแม้ว่ามันอาจจะบางท่านอาจจะไม่เป็นตามที่คุณตั้งใจมากมายนัก แต่มันก็ได้นะคะ เรื่องเงินเงินเรื่องโชคลาภเนี่ยฟุกๆแน่นอน คนรักเนี่ยนะหนักหน่อยนะวุ่นวายจิตใจใจร้อนวู่วามโอ้นะขาดสติ พานทะเลาะกับเราอยู่เรื่อยนะส่วนญาติพี่น้องก็เรื่องของเขานะวุ่นวายจุกจิกบางทีก็เข้ามาวุ่นวายกับเราแต่เราก็ ขอให้มีสตินะคะ แค่เราไม่สนใจก็พอนะคะ ตัวเราเอาตัวเราเอาเองให้รอดนะดูแลตัวเองโดยเฉพาะสุขภาพเรื่องความเครียดอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะ เครียดวิตกกังวลหลายอย่างมันจะพานทำให้ตัวเองบั่นทอนสุขภาพโรคกระเพาะความเครียดเนี่ยถือว่าเป็นโรคที่ยังน้อยๆอยู่แต่ถ้ายังขจัดไม่ได้นะมันอาจจะบานปลายได้นะคะเพราะนั้นขอให้มีสติ หมั่นทำบุญนะอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตา นะคะทานศีลภาวนานะคะทำไปเถอะ นะคะทำได้ตัวเองได้นะคะ นะ ปัญหาทุกอย่างนะ มันแบกไว้คนเดียวแก้ไขอยู่คนเดียวอ่ะ ไม่มีใครทำให้คุณได้นะตอนนี้นะมันเลยทำให้คุณน่ะ เหมือนกับจิตตกคิดมากระแวงไปซะหมดว่าจะทำได้ไหมจะแก้ปัญหาได้ไหมมันมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้มีสตินะคะอย่าคิดมากนะค่อยเป็นค่อยไปชีวิตของคนน่ะ มันสั้นทำอะไรก็ตามนะอย่าไปคาดหวังอะไรมากนักค่อยเป็นค่อยไปตามขั้นตอน นะแล้วเราก็จะได้ไม่เครียดเราจะได้มีความสุข นะมีโอกาสก็ทำบุญอย่างที่บอกทานศีลภาวนาทำไปตัวเราได้ โดยเฉพาะ นะถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าชะตาเป็นแบบนี้ก็จริงแต่บทสรุปมันออกมาดีคุณจะประสบความสำเร็จ อย่างที่คุณตั้งใจอย่างแน่นอนแม้กระทั่งทุกเรื่องอ่ะ การเงินนะความมั่นคงเงินเงินทองทองเข้ามา โชคฟุกฟุกนะเสี่ยงนะว่างั้นเถอะโอกาสได้นะเพราะว่าไพ่ที่ดีออกมานะ แล้วยังมาได้พระแม่โพสพเข้ามาอีกเนี่ย จะยิ่งมั่นใจได้เลยนะคะว่าคุณจะมีโชคนะ ทั้งนี้ก็แล้วแต่บุญแต่ละคนนะคะไม่ใช่ว่าจะมีโชคแล้วจะมีหมดทุกคนน่ะอยู่ที่บุญที่กรรมของแต่ละคนด้วยแล้วเพราะนี่มันเป็นการทำนาย โดยรวมๆนะคะอย่าซีเรียสนะคะโอเคนะคะ ขอจบคำทำนายของชาวนักษัตรปีมะโรงไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดท่านไหนไม่ชอบก็ขอให้ผ่านไปนะคะ ส่วนคนที่ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ